ครับ
ครับ
เรื่องของเราเนี่ยเป็นสงครามในหน้าประวัติศาสตร์ที่ ไม่น่าจะมีคนคิดว่ามันเกิดขึ้นได้เว้ย
อืม
แล้วก็มันเกิดขึ้นบนเส้นประวัติศาสตร์เหตุการณ์ใหญ่ๆสองเหตุการณ์คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
กับ วิกฤตเศรษฐกิจโลกที่เรียกว่า The Great Depression อันนี้คุณรู้จัก
อา Money Armageddon
เออคุณเดี๋ยวคุณต้องเล่าให้ผมฟังผมผมไม่รู้เรื่อง
เออ <chuckles> ที่ผมลืมหมดแล้ว
คือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียครับย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็มีทหารจริงๆในช่วงสงครามโลกอ่ะมันมีทหารที่ออสเตรเลียส่งไปอ่ะประมาณ สองสาม แสนคน
โอ้ เยอะนะ
ไปร่วมสงครามด้วย
ครับ
ตอนนั้นออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็อยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษเนาะเพราะฉะนั้นก็อยู่ฝั่งเดียวกับอังกฤษไป
อืม
อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามขนาดนั้นคือว่าโอเคพอสงครามจบคนออสเตรเลียที่เป็นทหารเนี่ยเราเรียกว่าทหารผ่านศึก
อืม
ก็กลับมาอยู่ที่ประเทศตัวเองเหมือนเดิม ปัญหาคือว่าทหารหลายคนนยศเขามีสภาพร่างกายที่เสียหายไปแล้วอ่ะ
อา บาดเจ็บมา
คือบาดเจ็บมาแล้วบางคนถูกยิง แล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะมันมีการใช้แก๊สพิษกันนะ
อ๋อ
บางคนสูดแก๊สพิษไปร่างกายพิการก็มีสมองทำงานได้ไม่ได้ไม่ดีบ้างก็มีอะไรเงี้ยครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องจิตใจที่ผุพังมีปัญหาเรื่อง mental health กันมากมายเนาะรวมถึง พี ที เอส ดี นอกจากนั้นน่ะสมมุติ กลุ่มคนที่กลับมาแล้วร่างกายไม่ดีก็กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งคือถึงแม้ได้กลับมาแบบปกติ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่พวกเขาก่อนหน้าเนี่ยพวกเขาอ่ะเป็นคนธรรมดาเว้ยคือเวลามันมีสงครามอ่ะออสเตรเลียจะเกณฑ์คนทั่วๆไปแบบเราอ่ะ
อืม
ไปเป็นทหารให้หน่อย บางคนอาจจะเป็นช่างประปา
อืม
เป็น คนทำไร่ทำสวนเป็นคุณครูอะไรเงี้ยก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเว้ย
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อ เวลาที่คนเหล่านี้กลับมายศ มันไม่มีงานให้เขาทำแล้ว
อา
เพราะว่าในช่วงสงครามอ่ะมันมีคนที่ไปทำงานแทนพวกเขาหมดแล้ว
อ๋อ
ตกงานมากันเถอะกลับมาแล้วทหารผ่านศึกเหล่านี้ไม่มีอะไรทำเว้ยไม่มีรายได้เข้ามา
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องปัญหาสุขภาพหรือปัญหาเรื่องการงานมันก็แย่หมดเลยเนาะ ทีเนี้ยรัฐบาลของออสเตรเลียก็ต้องหาทางช่วยเหลือแล้วว่า แล้วเราจะช่วยคนเหล่านี้ได้ยังไงดี
อืม
เพราะเขาทำความเรียกว่าความดีความชอบให้กับประเทศนะ เขาไปรบเพื่อพวกเราอะไรเนี่ยไปสูญเสียเพื่อพวกเราอะไรเงี้ยครับ ข้อเสนอที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียและก็กระทรวงกลาโหมมีให้กับกลุ่มทหารกลุ่มนี้คือว่าโอเคเรารู้ว่าพวกคุณน่ะอาจจะเป็นทหารต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วก็ทำอาชีพเดิมไม่ได้แล้วเหมือนกันตอนนี้เรามีดินแดนจำนวนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตะวันตกเนี่ย ยังว่างอยู่
อืม
มันเป็นที่แบบยังไม่ได้ถูกบุกเบิกอ่ะภาษาเกมคือยังไม่ได้ไปเปิดแมปอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นแมปดำๆอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยช่วยไปเปิดแมปให้เราหน่อยตรงนั้นแล้วก็คุณจะทำไร่ทำฟาร์มทำชุมชนทำเมืองทำไปเลยเราให้สิทธิคุณเต็มที่ สิ่งนี้ครับมันถูกเรียกว่า Land Settlement Scheme
อืม
ครับ พอมันมีข้อเสนอแบบนี้ครับยศ ทหารผ่านศึกจำนวนหนึ่งรวมถึงประชาชนอีกหลายๆคนก็สนใจนะว่าเอ้ยนี่มันคือโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่นี่ที่เราเนี่ยจะได้ไปอยู่ในทำเลที่มันดีมากๆยังไม่มีคู่แข่งขนาดนั้น
อืม
พวกเขาก็เลยแห่กันไปสร้างชุมชนทำเมืองทำไร่ทำสวนกันในเมืองที่ชื่อว่าแคปเปียนครับ
อืม
แคปเปียนนี่อยู่ฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียเนาะ ในช่วงแรกๆเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเป็นไปได้ดีๆเว้ยคือว่า สภาพภูมิอากาศแถวนั้นมันก็โอเค ดินโอเคทำมาทำสวนได้มีพืชผักอะไรมากมาย คนที่ทำงานสามารถ ทำเกษตรอ่ะแล้วเอาพวกผักผลไม้ไปขายทอดตลาดได้แล้วมีคนมาซื้อ
อืม
มันก็พอจะอยู่ได้เว้ยแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยเพราะว่าเอ้ยพอมันเปลี่ยนฤดูกาลแล้วมันไม่ดีแบบที่คิดว่า
อืม
มันหน้าหนาวทีนึงอ่ะมันหนาวแบบสุดๆอ่ะ
อืม
ผลผลิตหายหมดเลย ก็เครียดแล้วเนาะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาค้นพบว่ามันจะเป็นโอกาสได้คือว่าการปลูกข้าวสาลี
อือฮึ
วีดอะวีดอะเนาะ
อาๆ
เขาบอกว่าด้วยสภาพดินสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเหมาะมากๆที่บริเวณของเมืองเนี่ยมันจะปลูกข้าวสาลี
อืม
เพราะฉะนั้นทหารผ่านศึกมากมายรวมถึงชาวบ้านเนี่ยครอบครัวเนี่ยก็ไปปลูกข้าวสาลีกันเต็มไปหมดเลย supply นี่คือเต็มเมืองไปหมดเลยอะ ทุกอย่างมันดูดีมากเนาะเหมือนจะจุดเปลี่ยนไปแล้วครับแต่ว่าพวกเขาก็ดีใจได้ไม่นานเว้ยเพราะว่าโลกเนี่ยต้องเจอกับไอ้ The Great Depression ในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
อืม
มันคืออ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ไปฟัง Money Armageddon อี พี หนึ่ง
อา
ที่ปั้นเล่าไว้แต่ยศจำไม่ได้
มันคือผลพวงจากสงครามแหละ
เออ
มันเป็นช่วง ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็ถูกแล้วนี่ว่า
ยังไม่ถึงสงครามโลกครั้งที่สองผมจำอะไรไม่ได้เลย
อ่ะเอาเป็นว่า ผลกระทบที่สำคัญมันเกิดขึ้นกับออสเตรเลียด้วย
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าราคาผลผลิตในตลาดเนี่ยของหลายๆอย่างรวมถึงข้าวสาลีเนี่ยมันตกต่ำลงไปเยอะมาก
อ่าครับ
คนตกงานไอ้ supply ที่มันเยอะมากๆเนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหาเลยคือมันมันปล่อยออกไปไม่ได้ยศ
อืมอืม
ขณะเดียวกันเนี่ยผู้คนที่ทำไร่ทำนาทำสวนของไอ้เจ้าข้าวสาลีนี่เขาแบบปวดหัวแล้วว่า อ้าวคุณพาเรามาเองอ่ะ คุณสัญญาว่าเราจะมีเงินที่ดีมีรายได้ที่ดีทำไมคุณทำแบบนี้กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเกิดปัญหาขึ้นนะครับรัฐบาลก็สัญญารอบใหม่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการโครงการช่วยเหลือ แบบใหม่เกิดขึ้นนะ คือเดี๋ยวจะมีเงินเยียวยาส่งไปให้มีการสนับสนุนนู่นนี่นั่น แต่พอไปไปมาเนี่ยรัฐบาลออสเตรเลียก็ไม่ได้ส่งเงินให้จริงๆอ่ะ
ครับ
ก็ทำให้คนเนี่ยที่เป็นทหารผ่านศึกโกรธอีกว่า เนี่ยคุณสัญญาและสัญญาเล่าก็แบบไม่ช่วยเราเลยเนาะ รัฐบาลก็คุยกันกับหลายๆกระทรวงไว้แล้วว่าเออทำยังไงดีเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาเพราะว่า เขาก็มองภาพลักษณ์มาก
อืม
คือคุณเอาทหารที่ทำเกียรติประวัติให้ประเทศอ่ะไปลำบากอ่ะ แล้วเราจะทิ้งให้พวกเขาเป็นอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ในขณะเดียวกันครับทหารเหล่านั้นก็เริ่มประท้วงแล้วชูป้ายประท้วงมาขับไล่รัฐบาลมาบอกว่าทุกคนต้องช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยเนาะ ในเวลานั้นเองยศ บริเวณที่ฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องไอ้ตัวปัญหาเศรษฐกิจ supply เยอะอะ แต่มันต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่เป็นตัวละครของเรื่องนี้เว้ย
อืม
นั่นคือฝูงนกอีมู
ฮะ
เป็นแสนตัว
เออเออ
ได้บุกเข้ามาที่บริเวณฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียเนี่ยโดยเฉพาะที่เมืองนี้แทมเปียนอ่ะ
ครับ
แล้วมันมาทีอ่ะมันหิวใช่ไหม
อืม
มันมันเป็นฤดูอพยพของมันอ่ะมันหิวมันหาอะไรกินเว้ยแล้วมันพบว่าไอ้ข้าวสาลีที่ คนแถวนี้ปลูกอ่ะมันชอบมาก
อืม
เพราะว่าข้าวสาลีมันมีทั้งน้ำ มีทั้งอาหารเพราะฉะนั้นกินทีเดียวอิ่มหมดเลย two in one
อืม
มันก็ทัวร์ลงไปกินทุกๆไร่ฟาร์มที่มีข้าวสาลีอ่ะ
อ่า
ทำให้ชาวบ้านก็แบบปวดหัวไปใหญ่คือของที่มีอยู่ขายไม่ได้
ยังโดนนกอีมูมาขโมยกินอีก
จะเจอไอ้นกพวกนี้มากินอีกทำยังไงดีใช่ไหม คือก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องที่สัตว์มาลุกรานที่ทำกินของชาวบ้านแหละครับ พวกเขาก็สร้างเป็นรั้วรั้วเล็กๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อกัน
อืม
โดยเฉพาะกระต่ายกระต่ายมันชอบมากินข้าวสาลีอ่ะแต่พอคราวเนี่ยยศด้วยความที่นกอีมูอ่ะมันตัวใหญ่อ่ะ คอมันยาวๆตัวใหญ่ วิธีการทำคือมันพุ่งชนรั้วเว้ย
อืม
รั้วก็พังหมดเลย
อืม
แล้วพอรั้วพังอ่ะนอกจากนกอีมูที่มากินข้าวสาลีแล้วอ่ะไอ้พวกกระต่ายอ่ะมันก็มากินข้าวสาลีอีก
ก็เหมือนเป็นตัวเปิด
ตัวตัวเปิดแมป
เออ
คือปัญหามันดูวุ่นวายมากกว่าเดิมเนาะสำหรับรัฐบาลแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยก็เลยถูก address เหมือนกันว่าทำยังไงดีเพื่อช่วยเหลือทหารเหล่านั้นที่แบบ ผ่านศึกมาเนี่ย เอ้ยรัฐบาลเนี่ยยกไม่รู้เป็นไรเว้ยไม่ได้กังวลความเป็นอยู่ของทหารนะแต่กังวลว่าภาพลักษณ์ของตัวเองจะเป็นยังไง
อืม
คือไม่รู้แหละขอให้ภาพลักษณ์ตัวเองดูดีว่าฉันช่วยเหลือพวกเขาอะไรเงี้ย สิ่งที่พวกเขาคิดคือว่าโอเคปรึกษากับกระทรวงกลาโหมแล้วตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะส่งกำลังคนจำนวนหนึ่งเนี่ยไปทำสงครามกับนกอีมูเว้ย
อืมอืม
ทหารกลุ่มแรกที่กระทรวงกลาโหมส่งไปเนี่ยเป็นทหารวัยรุ่น มีอยู่ สี่ห้า คนนำโดยผู้พันชื่อว่า จี พี Meredith แล้วก็จ่าที่ชื่อว่าแม็กเมอรี่สองคนนี้เป็นผู้นำเขาก็เอากระสุนปืนไปเอาปืนลูกซองเอาปืนกลไปที่เมืองแห่งนี้ครับ แล้วก็ ตั้งใจว่าเนี่ยจะต้องฆ่านกอีมูให้ได้เยอะที่สุด
อืม
เพื่อช่วยเหลือประชาชนแถวๆนั้น ไอการเดินทางไปครั้งนี้ยศมันไม่ได้มีแค่ทหารเว้ย เขาเอา ทีมงานทำหนังไปด้วย เพื่อไปถ่ายภาพยนตร์
อืม
เพื่อจะบันทึกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือในการฆ่านกอีมูให้ประชาชนนะ
อ๋อมันไปทำ พี อาร์ ให้รัฐบาล
มาเป็น propaganda
เออเออเออ
อะไรแบบนั้นไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบมึงก็คิดได้เนาะ <laughs> ทำอะไรแบบนี้เนาะ พอทหารกลุ่มนี้ครับเดินทางไปทำสงครามกับนกอีมูยศ คือ มีทั้งปืนกลมีกระสุนปืนหลายหมื่นนัดแล้วก็งานงานเนี้ยไอ้โปรเจกต์เนี้ยมาเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนปีหนึ่งเก้าสามสอง
อืม
ในวันแรกของสงครามมันเนี้ย ทหารชุดเนี่ยยศได้เริ่มยิงเข้าไปที่ฝูงอีมู ฝูงหนึ่งใหญ่ๆเว้ย
อืม
ปัญหาคือถึงแม้ว่าเขาจะรัวปืนใส่นกอีมูอ่ะแต่นกเหล่านั้นอ่ะมันวิ่งเร็ว
อืม
คือโดนตัวหนึ่งอ่ะแต่อีกร้อยตัวมันวิ่งหนีหมดแล้ว
อืม
มันจะทำอะไรไม่ได้มันเป็นวันที่ล้มเหลวไปในวันแรก วันต่อมาทหารรู้แล้วว่าโอเคเพราะมันวิ่งเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดักรอเว้ยเพราะเขาไปดักรอตรงเขื่อนน่ะที่มันเป็นแหล่งที่นกอีมูชอบไปกินอาหารชอบไปทำอะไรกันนะไปไปรวมตัวกันน่ะ ทหารนึกภาพนะไปซ่อนตัวอยู่ที่พุ่มไม้แถวๆเขื่อน แล้วนับจังหวะกันว่าโอเคเดี๋ยวเราลุกนะเรายิงมันนะยิงพร้อมกันให้มันหนีไม่ได้นะพอนับถอยหลังสามสองหนึ่งปุ๊บลุกขึ้นมายิงไม่ได้
อืม อ้าว
ปืนเสีย
ซิตคอมเก
<laughs> กระสุนกิระสุนค้างเว้ยวันนั้นก็ล้มเหลวอีกวันหนึ่งเว้ย
น นึกถึงหนังพี่มากเหมือนกันนะ <chuckles>
<laughs> คือเราว่าถ้าเป็นนกอีมูมันพูดได้มันคงหันมาหัวเราะแบบพวกมึงแบบมึงทำได้แค่นี้เหรอวะ
เออ <chuckles>
<laughs> ไอ้สงครามนี้มันไม่จบเว้ยหลายวันต่อมาครับทหารก็ใช้วิธีการต่างๆเพื่อฆ่านกอีมูให้ได้เยอะสุดเนาะ
อืม
เข้าใจว่า มันก็มีนกอีมูหลายตัวที่ก็ตายไปแหละแต่ก็ไม่ได้เป็นจำนวนมากเมื่อเทียบกับจำนวนเป็นแสนตัวอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มีครั้งหนึ่งที่พอทหารรู้แล้วว่าดักซุ่มยิงไม่ได้ยิงตรงๆก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาปืนปืนกลเนี่ย
อืม
แบกขึ้นไปในรถกระบะ เอาไว้หลังรถกระบะแล้วให้คนยิงเหมือนเราดู Jurassic Park จำได้ปะเวลามันยิงไดโนเสาร์อะ
อื มอือ ๆ ๆ
แต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยคือรถกระบะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงดีดของปืนที่มันแบบมีแรงดันเยอะๆไว้แรงดีดเยอะๆไว้พอยิงทีอะรถมันก็เสียทิศทางไปอะ
ครับ อ๋อ
ยิงอะไรไม่ได้เลยเขาเฟลอีก
ไม่นะ
<laughs> คือถ้าเราเป็นเชียร์ฝั่งนกอีมูแบบเราคงดีใจว่านี่ไงพวกมึงมึงโง่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อืม มันก็คงไม่คิดอะไร กูก็กินของกูอยู่ มันก็ไหนไม่เห็นทำอะไรเลย
คือทำมาหลายวิธีเว้ยเวลาผ่านไปประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์ครับ มีนกอีมูที่ตายไปไม่กี่ร้อยตัวนับจากหลายหมื่นตัว
อืม
คือถ้าจากร้อยในฝูงหมื่นน่ะมันน้อยมากเลยนะ
อืม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก
แปลว่ามันไม่เอฟเฟกต์อะไรเลยเว้ยผลผลของสงครามรอบนี้คือเขาคนก็แพ้ไปอีมูชนะไปรอบแรก
อืม ครับ
ขณะเดียวกันพวกหนังสือพิมพ์ในออสเตรเลียเดี๋ยวก็เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งนี้ไว้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศของเรา
มึงเล่นอะไรกันอยู่
<laughs> มันเรื่องอะไรอยู่
อืม
ทำไมต้องไปฆ่านกอีมูด้วย
ครับ
แล้วเวลาจะไปฆ่าเนี่ยมันทำอะไรวิธีการแบบนี้มัน มันใช้ภาษีหรือว่า ใช้เงินของคนของประเทศอ่ะคุ้มค่าหรือเปล่าในช่วงนั้นเศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยไง
อืม
การเบิกงบเบิกอะไรไปมันคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีการตั้งถามเรื่องนี้หนักมากครับ นักข่าวบางคนน่ะตั้งตั้งคำถามถึงว่าเขียนเป็น heading ข่าวไว้นะว่า หรือว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยจะมีนกอีมูที่ฉลาดกว่าทหารอีกแล้ว
โอ้โฮ เจ็บ
โคตรดูถูก
แรง
อย่างไรก็ตามยศ รัฐบาลของออสเตรเลียก็กลับมาอีกครั้งครับมันมีการเปิดสงครามกับนกอีมูอีกครั้งในเดือนธันวาคมปีหนึ่งเก้าสามสอง
ครับ อืม
โดยคราวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอาวุธปืนจำนวนมากขึ้น
อืม
ทหารมากขึ้นวางแผนต่างๆแบบรอบคอบมากขึ้นเนาะ จนส่งผลให้เนี่ยมีนกอีมูตายไปเกือบพันกว่าตัว
โอ้โฮ
พันกว่าตัวในเติมประมาณหมื่นกว่าตัวก็
อืม เยอะ
มากขึ้นแหละ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเนาะ
สิบเปอร์เซ็นต์อืม
ต่อมาในปีหนึ่งเก้าสามสี่ยศรัฐบาลก็เปลี่ยนนโยบายใหม่ไว้คือเนี่ยถึงแม้เขาจะรู้ว่าในรอบที่แล้วเนี่ย มันฆ่านกอีมูได้เยอะจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มค่าเนาะ
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลทำคือว่าไม่ส่งทหารมาแล้ว
อืม
แต่ส่งกระสุนปืนมาให้กับทหารผ่านศึกที่นั่นแทน
อ๋อ
คือมีค่าหัวให้กับทหารไปเลยว่า
อืม
คุณฆ่านกกี่ตัวคุณเอาเงินมารับกับเรา
อืม เพราะว่ายังไงก็ตามชาวไร่ชาวนาที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นทหารผ่านศึกอยู่แล้ว
แล้วพวกเขาน่าจะรู้ธรรมชาติของนกอีมูอะว่ามันจะไปรวมตัวกันตรงนี้มันจะหนีกันแบบนี้ต้องฆ่าตรงไหนก่อนอะไรครับ
อืม
จากนโยบายในปีหนึ่งเก้าสามสี่ยศเท่าที่เราไปดูข้อมูลมานะถ้านับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ในหกเดือนแรกของนโยบายเนี่ยในปีหนึ่งเก้าสามสี่เนี่ยมีนกอีมูตายไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน
อืม
แต่ถ้านับหนึ่งเก้าสามสี่ถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยตายไปเกือบ สามแสน ตัว
เยอะมาก
เยอะมากเพราะว่ามันเริ่มเอฟเฟกต์แล้ว
ครับ
ซึ่งโอเคแหละถึงแม้เราจะเห็นภาพว่านกอีมูตายไปหลายหมื่นหลายแสนตัว แต่ปัญหามันไม่ได้คลี่คลายนะเว้ย
อืม ๆ
เพราะว่าอย่างแรกคือในระหว่างที่กำลังแก้ไขปัญหากันอยู่เนี่ย ไอ้ผลผลิตทางการเกษตรอ่ะ มันก็พังหมดแล้ว
อืม
พังทั้งจากนกที่มากินเองพังทั้งจากไอ้ทหารนี่ไปยิงอ่ะ
อืม
แล้วคนที่ทำฟาร์มแถวนั้นนายศ เขาก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ คือ
กระสุนมันจะอาจจะโดนเราก็ได้
เออใช่ไหมนึกออกป่ะสมมติเราทำฟาร์มแถวนั้นอ่ะแล้วแบบ
อืม
วันวันนึงตื่นมาเอามายิงกันอีกแล้ว
อืม
จะปลอดภัยยังไงวะเพราะฉะนั้นทุกคนก็หนีจากพื้นที่นั้นไปทำไร่ทำนาไปทำฟาร์มที่อื่นแทนหมดเลยครับ
อืม
เหตุการณ์ก็เลื่อยไล่มาถึงปีหนึ่งเก้าเก้าเก้ายศ
อืม นานเหมือนกันนะ
คือ หลายแสนตัวมากที่ตายไปเนาะ
ครับ
สุดท้ายแล้วรัฐบาลออสเตรเลียก็รัฐบาลใหม่ก็เริ่มกลับลำรู้สึกว่าเฮ้ยพอละ ก็เริ่มมีออกกฎว่าต้องทำอะไรกับนกอีมูได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็มีการคุ้มครองให้นกอีมูเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองที่ต้องได้รับการอนุรักษ์แล้วก็ห้ามฆ่าเป็นอันขาด
ครับ
เราไม่แน่ใจว่าห้ามฆ่าเป็นอันขาดหรือว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม ๆ
เรื่องนี้จบประมาณนี้เว้ย
อืม
เป็นสงครามที่นกอีมูชนะทหารออสเตรเลีย
เออ
เราลืมเล่าไปว่าในตอนนี้มันปิดโปรเจกต์เนี้ย ทหารที่เป็นหัวหน้าต้องทำรายงานส่งกลับไปที่รัฐบาล
ครับ
เขียนหมดเลยนะฆ่าได้กี่ตัวแล้วบอกว่าผลงานครั้งนี้ทหารเราไม่มีคนเสียชีวิตเลย
อา
แล้วเคลมไม่ได้ชนะแล้วเพราะว่าไม่มีคนเสียชีวิตเว้ยคือแบบ <laughs> เออมึงรบกับใครก่อน
เออ แต่นกอีมูก็ชนะ เพราะว่าในเชิงแบบสุดท้าย
ใช่
รัฐบาลออสเตรเลียก็ต้องเฟดแผนนี้ออกมา
ใช่ เราว่าสิ่งที่พ่ายแพ้ที่สุดคือการออกแบบนโยบายในการช่วยเหลือชาวบ้านเว้ย
อืม ครับ
โอเคแหละนกอีมูกับชาวบ้าน มันก็มันข้อดีเบตได้แหละว่าการมีสัตว์จำนวนมากๆเนี่ยมาลุกรานพื้นที่ทำเกษตรเนี่ย
มันเป็นปัญหา
มันเป็นปัญหาไหมโอเคแหละเกษตรกรรมก็เป็นปัญหาจริงแต่มันมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบอื่นหรือเปล่าล่ะที่ดีกว่าการยิงแบบนี้เพราะรู้แล้วว่ายิงแบบเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไร
อืม ครับ อืมๆ
อะไรเนี้ยอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งที่พวกสื่อในออสเตรเลียหนังสือพิมพ์ยุคนั้นนะครับเขาตั้งคำถามรัฐบาลคือว่า เฮ้ยนอกจากคุณล้มเหลวในเรื่องเศรษฐกิจในการช่วยเหลือชาวบ้านไม่ได้แล้วเงินเยียวยาไม่มีเนี่ย คุณยังไม่ได้ สร้างทางเลือกใหม่ๆให้กับชาวบ้านเลยนะ
อืม
คุณบอกว่าทางเลือกมีทางเดียวคือต้องฆ่านกอีมูอ่ะ
เพราะว่า พื้นที่ข้อจำกัดอะไรใดๆก็คือต้องปลูกวีท
ใช่ ใช่
อืม
แล้วคือปลูกอย่างอื่นได้ไหมเราไม่แน่ใจหรือว่าทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะหรือรัฐบาลชดเชยอะไรได้บ้าง
อืม
ช่วยย้ายถิ่นฐานได้ไหม
จริงๆหลักๆที่เขาต้องหางานให้มันคือให้พวกเขามีอาชีพมีเงิน
ใช่ใช่
เพราะงั้นทำฟาร์มมันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวหรือเปล่า
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าที่เราเล่ามาตั้งแต่แรกครับสิ่งที่รัฐบาลกังวลในยุคนั้นคือภาพลักษณ์ตัวเองเว้ย
ครับ
การเอาทีมสร้างหนังอ่ะไปติดตามภารกิจทำสงครามนกอีมูเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่อง
มันบอกเลยว่าเขาต้องการเขาต้องการภาพลักษณ์ว่านี่ไงเราช่วยเหลือชาวบ้านแล้วด้วยการฆ่านกอีมูแต่สุดท้ายแล้วมันมันกลับด้านอ่ะ
อืม ครับ อืมอืม
ว่ามันพังหมดเลยอะไรเงี้ยครับ การฆ่านกอีมูเราคิดว่ามันก็ต้องเป็นประเด็นที่ดีเบตได้เยอะแหละว่าสมควรไหมไม่สมควรไหม
อืมอืมอืม ครับ อืม
ขณะเดียวกันน่ะ ปัญหาเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับสัตว์เนี่ยก็ต้องคิดอีกว่าอยู่กันยังไงอีกมันมันหลายอย่างอ่ะ เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่มันซับซ้อนแบบเนี้ย ด้วยการใช้ความรุนแรงได้เว้ย
อืม
คืออาจจะใช้ได้ในแง่บางแง่แต่ว่า มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ
อืมอืมอืม
โอเคถึงแม้คนบางคนอาจจะเห็นชอบเห็นเห็นด้วยว่า เฮ้ยการฆ่านกอีมูอาจจะจำเป็นนะแต่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่แค่ฆ่าแล้วจบไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็คือโจทย์แบบนี้แหละที่เรายกมาคือ
อืมอืม
เออไม่น่าเชื่อว่าสงครามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันจะมีสงครามระหว่างคนกับนกอีมูด้วยอ่ะ
อืมมันคือสงครามที่เขาเรียกกันว่า
อะไรแบบนั้น
Great Emu War ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเป็นสงครามที่ ไม่มีใครได้เลยเลยอ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้
แต่มันก็มีการ หายไปของนกอีมูจำนวนมากนะ
ใช่แต่เราเราไม่แน่ใจเนาะพอเราหาข้อมูลว่าสุดท้ายแล้วมันมีความพยายามของออสเตรเลียนี่แหละยศที่พยายามอนุรักษ์
ครับ
ทำให้นกอีมูมันกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันกลับมานะ
อืมอืมอืม จริงน้องหน้าตามันกวนตีนมากนะผมชอบ
เอาเรื่องอยู่นะเราว่ามันเหมาะกับอยู่กับอยู่กับสวนสัตว์เขาเขียวอะ
เออเออมันดูแบบดูกวนตีนอ่ะ
<laughs> คือมัน story อะ ตอนที่เราไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การยิงนกอีมูมันยากเว้ยอย่างแรกคือมันฉลาดมาก
อืม
คือพอมันตายไปเยอะๆมันจะรู้ว่ามันควรอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆเว้ย
อืม
อยู่ฝูงใหญ่เนี่ย มันมันยาก
แต่มีโดนเพ่งเล็งง่าย
ใช่แล้วถ้าเป็นฝูงเล็กๆเนี่ยมันหนีกันง่ายเนาะ
ครับ
แล้วมันจะมีหัวหน้าฝูงอ่ะ
อืม
ที่เวลาเพื่อนๆมันกินข้าวกินอาหารน่ะมันจะไม่กินเว้ย
อืม
มันจะคอยมอนิเตอร์ว่ามันมีใครมายิงมันหรือเปล่า
อ่า
ถ้ามันยิงปุ๊บไอ้ตัวนี้จะส่งเสียง
อืม
แล้วทุกคนจะวิ่งหนีตามมันหมดเลย
โอ้
คือมันก็ปรับตามการอยู่รอดด้วยอะอะไรแบบเนี้ย
ทำงานกันเป็นทีม
แล้วก็เข้าใจว่าเนื้อหนังมันค่อนข้างแน่นมาก
อืม
บางครั้งยิงไปอ่ะไม่เป็นอะไรนะ วิ่งหนีต่อไปได้ก็มี
อืม
อะไรเงี้ย มันมีหลักฐานเต็มไปหมดเลยว่าการทำสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับ
อะไรแบบนั้นครับ
อืม
ประมาณนี้ครับยศ
ก็แปลกดีนะ ผมเคยได้ยินชื่อ Great Emu War แต่ไม่ คิดมาตลอดว่ามันคงไม่ใช่นกอีมูหรอกไอสัตว์ใช่จริง
แล้วเพิ่งรู้อย่างมันมันบินมันบินไม่ได้เว้ย
<laughs> อ่าอันนี้พอรู้อยู่
มันบินไม่ได้เหมือนนกกระจอกเทศใช่ไหม
ครับ
อะไรแบบนั้น
อืมอืมมันก็มีความหน้าตาคล้ายๆกันอยู่นะ
ครับ เราว่ามันก็เป็นเพื่อนๆกันปะ
เออมันก็ดูเป็น
เอาเรื่องอ่ะ
ทำนองเดียวกัน โอเคครับก็
ประมาณนี้
ต่างคนก็ต่างตีความ historic
คุณจะมาใส่ความผมว่าผมมาตีความผิด
เฮ้ยไม่มันก็ได้รสชาติดีสนุกดี
ก็ให้สังคมเป็นผู้ตัดสินละกัน
เป็น ครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ได้เอาเรื่องราวที่มันถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ย
อ่า
มาเล่าให้ทุกคนฟัง
อ่า ถ้าเราจะบิดบิดก็คือ อันนี้มันคือถูกบันทึกในประวัติศาสตร์สงครามของโลกใบนี้นะ
ถูกต้องเออ พอคือมันแค่ไม่มีการฆา <laughs> ตกรรมนกอีมูก็ได้ป่ะผมถือว่าพอพี่เล่าจบมันก็พอจะบิดได้อยู่
อ่า ครับ
ครับอ่างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case ของพวกเราสองคนได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ